อุ๋งอิ๋งรันทุกวงการ เป็นจังไดนั้นก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำแฟนคลับ FC ไทสีเกด ชาแนล แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งสู้ผู้สู้คนนะครับเด้อ มาพ้อกันในเวลา 9 นาฬิกา 5 นาที ของวันที่ 9 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2568 ครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อเดินทางของทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั่วกรุงเทพและปริมณฑล หลังจากที่เสร็จการเสร็จงานมื้อวานพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เห็นซุปตาร์มหาชน ได้เห็นความเฉิดฉายของหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ถือว่าชื่อเสียงรันทุกวงการ ก่อนที่สิได้ขึ้นทำการเช็คเสียงเช็คซาวด์หลาน้อยอุ๋งอิ๋งไปไสครับ ไปเบิ่งเขาแข่งมอเตอร์ครอส พี่น้องก็สิเห็นว่าโฆษกครับ แม้แต่โฆษกไม่รู้เนื้อรู้ตัว พอตะรู้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปยืนอยู่ใกล้ เว้าบ่ถืกบาด ด้วยอารามตกอกตกใจบ่คิดว่าซุปตาร์หมอลำจะมายืนอยู่เคียงข้าง หรือว่าคนที่เจ้าของชื่นชอบชื่นชมนี่จะมายืนอยู่ข้างๆ พอแต่ประกาศชื่อหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมาดูมอเตอร์ครอส เฮาก็สิได้เห็นว่ามิตรหมอแคนแฟนหมอลำนี่หลายผู้หลายคนครับบ่ได้สนใจเบิ่งมอเตอร์ไซค์เลยแล่นมาหุ้มหลาน้อยอุ๋งอิ๋งขอถ่ายรูปจนโฆษกผู้หนึ่งได้ประกาศได้ฮ้องบอกทางด้านโฆษกประจำสนามเองว่าการแข่งขันรถใกล้จะเข้าเส้นชัยแล้วว่าซั่นด้วยความตื่นเต้นด้วยความดีอกดีใจของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เห็นโตเป็นๆโตจริงๆมายืนอยู่ต่อหน้าต่อตาเนาะพี่น้องเนาะมื้อวานหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกับแฝงโตเข้าไปใส่หน้ากากปิดป้องกันฝุ่นป้องกันแดดหลายคนก็เลยบ่ได้สังเกตแต่บางคนเป็นแฟนคลับตัวยงก็สิฮู้ครับเนื่องจากว่าเรายูทูบเบอร์หลายๆช่องเดินตาม บ่ว่าจะเป็นช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ช่องเสี่ยนนท์ ช่องพ่อกานต์ชัย ช่องป๋อมแปม อีกหลากหลายช่องครับ ที่ย่างนำก้น เฮาสิเห็นได้ว่าเมื่อหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งไปทางใดก็ตาม สังเกตง่ายๆ ครับ ผู้คนเหล่ายูทูบเบอร์นี่ จะรุมมาถ่ายย่างนำก้นหลายๆ เป็นขบวน พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็สิได้เห็นครับ นั่นคือความเป็นซุปตาร์มหาชน ผู้จัดการแข่งขันก็ยังชื่นชอบ ชื่นชมในโตหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง ยังเป็นแฟนคลับตัวยงอีกต่างหาก เฮาสิเห็นได้ว่าอุ๋งอิ๋งนี่จะมีแฟนคลับทุกวงการ ทุกวงการ ทุกชั้นวรรณะ บ่เลือกครับ เมื่อพิธีกรพิธีการกล่าวเปิดงานกำลังดำเนินการ ยังได้มีโอกาสไปถ่ายกับคุณปู่ ท่านด็อกเตอร์สุทิน คลังแสง กับมีศักดิ์เป็นปู่ของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ละ มีโอกาสได้มาถ่ายรูปเป็นหมู่หลายคนครับ ชื่นชอบ ชื่นชม มื้อวานนี่ถือว่าหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งมาแต่เว็น เล่น 3 ทุ่ม แต่ของแสดงประมาณ 3 ทุ่ม มาแต่บ่าย 2 บ่าย 3 เป็นศิลปินที่มีความรับผิดชอบ อีกอย่างหนึ่งครับ อยากจะมาเบิ่งหน้าการหน้างาน เคยไปแต่กับหมอลำซิ่งเล่นกลางเว็น แต่ตอนนี้มาอยู่ในหมอลำหมู่คณะใหญ่ เพิ่งมาประสบพบเจอครั้งแรกว่าหมอลำเล่นกลางวัน ในช่วงเช็คเสียงเช็คซาวด์ เฮาก็สิได้เห็นว่ามิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั่วสารทิศครับ มาหุ้ม ขอจับไม้จับมือ ขอถ่ายรูป ซื้อเสื้อมา เอาเสื้อมาให้เซ็น บางคนบ่ได้ซื้อเสื้อ เอากระเป๋าเงินมาให้เซ็น เอาแบงค์มาให้เซ็น สมกับเป็นศิลปินขวัญใจมหาชน ได้รับรางวัลเป็นการการันตีจากคมชัดลึกอวอร์ดในฤดูกาลที่แล้ว และก็ยังเป็นหยังครับ เป็นผู้จัด เป็นทั้งผู้จัด เป็นทั้งผู้แสดงหนังคายอ้อ เป็นทั้งผู้ร่วมสร้าง เป็นทั้งนักแสดง ถือว่าหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งมาไกล ไกลกว่าที่ตัวเองคิด จากเด็กน้อยคนหนึ่งคิดว่ามาหาเงินเลี้ยงครอบครัวธรรมดาธรรมดา ให้มีเงินมีคำเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ถือว่ามาเกินความฝัน มาเกินความคิด ด้วยหยังครับ ด้วยบุญนำพา วาสนานำส่ง เฮ็ดให้ชื่อเสียงของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ดังกระฉ่อนไปทุกวงการ มื้อวานก็ยังอยากขึ้นมอเตอร์คอร์ส อยากจะขับ เสียดายบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีการแข่งขัน ถ้าซั่นสิเอามอเตอร์ไซค์น้อยอยู่บ้านมาแล้ว ว่าซั่น ด้วยความชื่นชอบเนาะ อีกอย่างอุ๋งอิ๋งก็บ่เคยเล่นสิ่งแนวนี้มาก่อน คือสิ่งต่างๆ ที่ขึ้นมาใหม่ก็มาในช่วงมีชื่อเสียงแล้ว แต่กี้แต่ก่อนขึ้นห้างสรรพสินค้า ขึ้นบันไดลงบันไดเลื่อนก็บ่เป็น เข้าเซเว่นยังถอดเกิบ พอแต่เข้ามาอยู่ในวงการสาวน้อยเพชรบ้านแพง วงการหมอลำมีชื่อเสียงแล้ว ขึ้นบันไดเลื่อนก็เป็น เข้าเซเว่นจนชิน ขอบคุณพี่น้องป้องปายครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอลำที่มาเบิ่งมาแยง เบิ่งแล้วอย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนี้ด้วยครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม